สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพี่นารับซ่อมผ้านะคะ วันนี้จะทำกางเกงตัวนี้ให้ดูนะคะ อาการก็คือเป้าสั้นนะคะ เป้าสั้น ลูกค้าก็เขียนมาว่า รอบเอวพอดีแล้วทำเป็นเอวสูงก็คือ การแก้เป้าสั้นนะคะ แก้เป้าสั้นใส่แล้วตึงเป้าอะไรเงี้ย เอวต่ำเป้าสั้น เราก็จะแก้ไขด้วยการต่อขอบนะคะ ต่อขอบขึ้นไปอีก แต่เราจะไม่ต่อขึ้นไปบนนี้เลยเนาะ เราจะต้องต่อเลาะขอบอันนี้ออกก่อนนะคะ เลาะขอบเดิมออกก่อนรอบรอบเลย แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเลาะซิปนะ พอเรารู้ขั้นตอนการทำแล้วว่าจะต้องทำอะไรบ้าง เราก็มาเริ่มเลาะกันเลยนะคะ การเลาะเราจะเลาะหูออกนะคะ เลาะหูออกก่อน ขั้นตอนการเลาะหูนี่ก็ระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเขาเป็นด้าย ถักมาแบบนี้มันก็จะบางทีจะโดนเนื้อผ้าขาดได้นะคะ จะต้องค่อยๆเลาะ กางเกงตัวนี้ของลูกค้านะคะ เห็นไหมคะ เขาก็เล่นสีเหมือนกัน มันก็ไม่น่าเกลียดเห็นไหม ถ้ากรณีแบบนี้เราต่อขอบขึ้นไปเป็นผ้าสีไม่เหมือนตัวเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ มันจะเป็นดีไซน์นะคะ จะเป็นดูมีดีไซน์ บางท่านบอกว่าอยากให้ได้ผ้าให้เหมือนสีตัวเป๊ะเลย ช่างไม่สามารถที่จะหาให้ได้นะ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะคะ ถ้าหากว่าลูกค้ารับสีผ้าได้ในการตัดต่อ ช่างถึงจะรับทำงานนะคะ ถ้าหากว่ารับไม่ได้ก็จะไม่รับงานนะ เลาะจน หมดนะ เลาะหูออกเสร็จแล้วเราก็เลาะขอบเปิดออก เลาะให้หลุดเลยนะ เลาะให้หลุดจากตัว กางเกงยีนนี่เป็นด้ายโซ่ก็เลาะค่อนข้างง่ายนะ แต่ถ้าเราเย็บแล้วเนี่ยมันจะเลาะยาก เลาะขอบออกแล้วเลาะซิปออกด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต่อขอบซิปจะต้องยาวกว่านะ ถ้าหากว่าเราใช้ซิปเดิมเนี่ยซิปมันก็สั้น มันจะทำให้เขานุ่งยากนะคะ พอเอวสูงแล้วเนี่ยซิปก็จะต้องยาวเพิ่มตามไปด้วย เลาะจนหลุดเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปเริ่มทำตัวได้เลย การทำตัวเราก็จะมาเช็คตรงนี้ก่อนนะคะว่า ลำตัวทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่นะคะก็วัดนะคะ อันนี้เป็นสามสิบสี่นะคะสามสิบสี่นิ้ว อันนี้คือครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งรวมกันก็จะเป็น อ่าสิบเจ็ดนิ้วรวมกันก็เป็นสามสิบสี่นะคะ จับแบบนี้แล้วก็เช็คนะคะ สามสิบสี่สามห้า สามหกตัดสามหกไปเลยนะเพราะว่าเผื่อผ้ายืดหยุ่นนะคะสามหกสามเจ็ดตัดเผื่อไปเลย จากนั้นหาผ้ายีนนะคะหาผ้ายีนสีที่ใกล้เคียงหรือสีจะตัดกันไปเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่ที่เราหาได้หรือว่าแล้วแต่ที่เราคุยกับลูกค้านะคะ ตัวนี้ช่างก็หามาได้แล้วทีนี้ความยาวของ อ่ารอบเนี่ยรอบเอวเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เท่ากับลำตัวของงานของลูกค้าที่เราเลาะออกนะคะเราก็จะต้องต่อกึ่งกลางก่อน ต่อผ้าก่อน การต่อผ้านะคะการต่อผ้าเราจะเอ็นนะคะเอ็นเข้ามานิดๆนะคะ เราจะไม่เย็บตรงแบบนี้นะเราจะเอ็นเข้ามานิดๆเพื่อที่เวลา เราเอาไปต่อแล้วเนี่ยขอบด้านบนเนี่ย อ่าอันนี้ด้านล่างที่เราจะต่อกับตัวเนาะส่วนอันนี้ด้านบนเนี่ยเขาก็จะออฟเข้าไปนิดนึงนะ หลังจากนั้นเราก็ไปโค้งผ้าให้เรียบร้อยนะคะโค้งริมผ้าให้เรียบร้อยเนี่ย ตัดชิ้นยาวๆมาก่อน ตัดผ้าเป็นชิ้นยาวๆมาก่อนต่อนะคะแล้วเราก็ไปโค้งให้เรียบร้อยหลังจากนั้นนะคะเราก็จะมา เช็คกับตัวกางเกงนะคะตัวกางเกงเนี่ยเอารอยต่อวางตรง เอวเลยตรงอ่าตะเข็บกลางหลังนะคะตะเข็บกลางหลังวางแบบนี้วางนะคะ ดึงตัวกางเกงเขาให้ตึงๆเนี่ยวางเช็คไปนะคะเช็ค ถ้าหากว่าเราไม่เช็คเราก็ไปตัดต่างหากเลยก็ได้นะ เนี่ยเสร็จแล้วเราก็เผื่อด้านหน้าไว้เนี่ยเยอะหน่อย พอได้แล้วทีนี้เราก็จะมาแต่งนะคะจะมาแต่งชิ้นผ้า จะมาแต่งชิ้นผ้าให้เขามีความโค้งนิดๆ ตัวนี้เจียนออกไปก่อนนะตัวนี้เจียนทิ้งออกไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็ขีดเผื่อเย็บขึ้นมานะคะ ขีดเผื่อเย็บขึ้นมาประมาณ เส้นหนึ่ง พอขีดได้หนึ่งเส้นแล้วทีนี้เราจะมาเช็คความใหญ่นะคะ ความใหญ่ว่าเราต้องการต่อสูงเท่าไหร่ ตัวนี้ถ้าหากว่าเราต่อขึ้นมาหนึ่งนิ้ว เราก็ขีดหนึ่งนิ้ว ถ้าหากว่าเราต่อขึ้นมานิ้วครึ่ง เราก็ขีดนิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้ต่อนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ขีดแบบนี้ ขีดได้แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดของเราเนาะ วางเหมือนเดิม ขีดล่างขีดบนนะ หลังจากนั้นเราจะมาเย็บต่อนะคะ ชิ้นโค้งโค้งด้านล่างนะคะ เราจะต่อกับตัวส่วนโค้งด้านบน เราจะไปต่อกับเอว เราเริ่มจากตะเข็บกลางหลังนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราก็จะจับเช็คไปแบบนี้ก่อนนะ หรือถ้าใครถนัดก็คือเริ่มจากขอบด้านหน้าก่อนได้เลย ก่อนที่จะเย็บกลางหลัง ถ้าหากว่าเรากัดกึ่งกลางหลังไว้แล้วก็เย็บได้เหมือนกัน เย็บยาวไปเลย ไม่ต้องทำแบบพี่นาก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลย แต่ขั้นตอนวิธีทำก็คือแบบนี้ เราจะเย็บแบบนี้แล้วก็ยาววนไปรอบเลยก็ได้ แต่ว่าต้องมากัดตรงนี้ก่อนนะ กัดกึ่งกลางหลังให้เขาตรงกันก่อน แต่พี่นาชอบแบบนี้ไง ไม่ชอบกัดนะคะ ชอบจับเย็บเลย เย็บกันยืดขอบบนไว้หนึ่งครั้งนะคะ เย็บได้ห่างๆ สามสิบ สามสิบอันเดิมสั้นนะคะ เราก็ต่อนะคะ ต่อไว้ ถ้าไม่ต่อเราก็เอาชิ้นใหม่ไปเลย ทำชิ้นใหม่ไปเลยนะ เอาผ้าชิ้นใหม่ทำ ถ้าว่าเราจะใช้เส้นเดิมเราก็เอามาต่อนะคะ ต่อแล้วเราก็ทำให้ตะเข็บเขาแบะแบะแบะแบบนี้ คิ้วก็ได้ เพื่อที่เขาจะเขาจะได้เรียบๆนะคะ เวลาไปใส่กับตัวกางเกงเขาจะได้เรียบๆต่อทั้งสองชิ้นนะคะ ต่อไว้ยาวๆเลย หลังจากเราทำสาบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาไปโพ้งนะคะ โพ้งตรงนี้รอยต่อที่เราเย็บต่อกันไว้ ทีนี้ในกรณีนี้พี่นาจะแนะนำเทคนิคนิดนึงนะคะ ตรงรอยต่อไอ้ที่มาสุดขอบเนี่ย เราจะไม่โพ้งวื้อยาวมาแบบนี้เพื่อที่ให้เขาเป็นตะเข็บคู่แบบนี้เนาะ เราก็จะขีบนะคะ ขีบนิดนึง แบบนี้ ให้ตรงนี้ที่เราจะเย็บสาบต่อเนี่ยนะคะ เขาบางนะคะ ตะเข็บตรงนี้เขาบาง เวลาเราต่อสาบเนี่ยมันจะได้ไม่หนานะคะ แล้วส่วนไอ้ด้านล่างเนี่ยเราก็โค้งไปเลยเนาะ สองข้างนะคะ ขีบเหมือนกัน ตรงนี้มัน มันนิดเดียวเราจะต้องขีบนิดเดียวนะคะขีบแค่ตรงนี้ ตรงที่เขาจะต้องพับพอดีแบบเนี้ยนิดเดียวแบบนี้ โค้งมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้เราก็มาคิ้วนะคะคิ้วก็ได้ไม่คิ้วก็ได้นี่อยู่ที่อยู่ที่เรานะคะ การคิ้วนี่จะคิ้ว เส้นเดียวก็ได้คิ้วสองเส้นก็ได้เพื่อความ สวยงามหรือว่าเป็นดีเทลเป็นแบบดีไซน์อะไรประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราจะมาใส่สาบซิปนะคะใส่สาบซิปที่เราต่อเนี่ยไว้เหมือนเดิม เราก็ ใช้ตำแหน่งเดิมเลยนะคะตำแหน่งเดิม เวลาเราที่เราขีบเนาะเวลาเราจะเย็บต่อแบบเนี้ยเรามันก็จะบางนะคะแล้วก็แบะออก รอยต่อเขาก็จะบาง ต่อสาบเสร็จแล้วเราก็คิ้วด้านบนสักครั้งหนึ่งนะคะเหมือนของเดิมเขา แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราใส่ซิปนะคะเราก็เอาซิปมานะคะซิปยีนเราอะไรเนี่ยปกติเนาะเอาด้านถูกนะคะด้านถูกแปะติดกับ แปะติดกับสาบแบบนี้
ให้ธนาคารได้ ครับ แชร์เครื่องดื่มและน้ำดื่ม
ปีกจะมีสองปีกเราจะเย็บปีกนี้นะคะปีกนี้เรายังไม่เย็บนะปีกซิป
ก็ได้ มอบ
เย็บสองครั้งก็ได้ครั้งเดียวก็ได้นะซิปนี่ไม่ซีเรียสนะคะ แต่ว่าให้มันอยู่
ลอตเตอรี่ใบ ครับ บริเวณ
เย็บ ปีกด้านหนึ่งติดไปแล้วนะเหลือด้านหนึ่งก็จะเหลือแบบนี้นะคะเราก็จะรูดได้แบบนี้ถ้าเราคว่ำซิปผิดเนี่ยมันก็จะรูดไม่ได้นะรูดได้ไปอยู่อีกข้างหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาจับปีกซิปนะคะปีกซิปด้านหนึ่งยกขึ้นนะคะยกขึ้นพับแบบนี้ แล้วเราก็คิ้วนะคะ คิ้วโค้งอ่าเขาเรียกอะไรโค้งสาบซิปให้เรียบร้อย ตอนวนมาอีกอย่าลืมยกปีกซิปขึ้นนะ เดี๋ยวมันเย็บติดไปนะคะ หลังจากนั้นใส่ซิปอีกด้านหนึ่งนะคะ ซิปอีกด้านหนึ่งก็จะเอามาวางกับสาบแบบนี้นะคะ แล้วก็พับสาบ ด้านนี้ วางลงไปนะคะ ถ้าหากว่ามันยุ่งยาก มันยุ่งยากจับยากนะคะ เราวางแบบนี้ก่อนนะคะ วางแบบนี้ก่อนแล้วเราก็เย็บซิป ติดไปหนึ่งครั้งก่อน บางทีมือใหม่แบบจับหลายชิ้นมันจะไม่ถนัดนะคะ ก็เย็บติดแบบนี้ก่อน เนี่ยเย็บเย็บซิปติดกระสาบแบบนี้ก่อนนะคะ ให้เขาลองกันแบบนี้ก่อน หลังจากนั้นเราก็จะเอา ไอชิ้นปิดเนี่ยมาวางเลยนะคะ มาวางเลย จับตรงนี้ให้เป็นตรงเป้าเนี่ยให้เป็นธรรมชาตินะคะ เนี่ยอย่าให้เขา สูงต่ำกว่ากันนะ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาเราเย็บคิ้วข้างบนเนี่ยมันจะไม่เรียบนะคะ เนี่ยวางอย่างนี้ ไม่มั่นใจแล้วก็เอาเข็มหมุดกัดไว้ก่อนนะคะ หากเป็นมือใหม่เราก็เอาเข็มหมุดกัดไว้แบบนี้ เช็คดูนะคะ เช็คดู เช็คดูตรงนี้ เช็คดูเสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาเข้าที่จักรเลยเนาะ แล้วก็เย็บนะคะ เย็บเสร็จแล้วเรามาเช็คดูก่อนนะว่าสาบเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะสาบมันดุ้งไหมลอยไหมอะไรแบบนี้ถ้าหากว่ามันไม่ดุ้งไม่อะไรเราก็ คิ้วนะคะคิ้วตรงเป้าขึ้นมา ในขณะที่คิ้วเราก็ระวังมันติดตัวล่าง มันชอบติดมันบางทีมัน ขั้นตอนมันยุ่งยากไงมันก็จะชอบมาติดนะคะ ใส่ขอบใส่ขอบแล้วก็เอาขอบเดิมมาอมแบบนี้เลย เช็คอ่าสาบ สาบที่เราต่อให้เท่ากันเนาะตรงหัวขอบแล้วก็อมแบบนี้เลย ตรงซิปเราก็ระวังนิดนึงนะเพราะว่าซิปเรายาวกว่า แล้วก็ ค่อยๆหมุนนะคะค่อยๆหมุน พอพ้นมาแล้วเราก็เหยียบได้เลย ย้ำหูเราก็หาเศษผ้าเนาะลองนะคะลอง ลองตรงหูเหมือนเดิมเพื่อที่จะให้เนื้อผ้าเขา ไม่บางมากเกินไปเนาะเวลาย้ำหรือว่าเวลาเราเลาะออกเขาจะได้ไม่ขาด เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แก้เป้าสั้น ต่อเป้าให้ยาว ด้วยการ ต่อผ้าตรงนี้เนาะ ด้านหน้านะคะนี่ก็จะเป็นด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ วิธีการแก้เป้าที่สั้นสั้นไปเนี่ยเวลาลูกค้าใส่เนี่ยมันสั้นก็ไม่ชอบส่วนมากผู้สูงอายุหรือว่าอายุประมาณพี่นาเนี่ยจะไม่ชอบใส่เอวที่มันต่ำเนาะมันจะรำคาญนะคะ ก็เอามาต่อให้สูงแบบนี้ได้นะถ้าหากว่าใครชอบขั้นตอนวิธีการซ่อมผ้าของร้านเรา ก็มาใช้วิธีเอ่อมาใช้บริการได้นะคะ ไปแล้วจ้า